สำหรับคลิปนี้ก็สิมา สำหรับคลิปนี้ก็สิมามีมาเว้าเรื่องราวของสาวน้อยเพชรบ้านแพงมีอิหยังที่ตื่นตาตื่นใจอยู่ตลอดเวลานะคะพี่น้องก่อนอื่นกล่าวคำว่าสวัสดีกับพ่อพ่อแม่แม่ FC สุผู้สุคนก็แล้วกันนะคะ สำหรับ FC สาวน้อย FC เพชรแสงตะวัน Jo2 นะคะพี่น้อง ให้บอกว่ามาเว้าเรื่องเล่าของการที่ต่อไปนี้อาจจะนะคะพี่น้อง จะมีเซลล์นะคะพี่น้องหรือมีซุ้มนะคะพี่น้องถือว่าเป็นซุ้มสาวน้อย ขายของที่ระลึกนะคะพี่น้องบอสโจเพิ่นเริ่มเฮ็ดเป็นรูปร่าง ให้บอกว่าสิเป็นที่ระลึกสำหรับสาวน้อย อาจจะมีเติมเต็มมาแต่ว่ายืนหลักอยู่ตอนนี้นะคะ ยืนหลักก็คือเสืออีหลาน้อยนั่นเองนะคะ ก็คือเสือเอ่อรัตนาพรแบนนะคะ พี่น้อง แต่ตอนนี้บอกว่า จะได้เจอเจอก็คือเสือของภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนะคะ พี่น้อง ซึ่งบอสโจกำลังถือว่าเป็นการโปรโมทภาพยนตร์ หากท่านใดว่าท่านมีก็จับจองได้หรือจะสั่งตรงไปที่ สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจเด้อพี่น้องเด้อติดตามขอซื้อเสื้อแน่นะคะ หรือว่าสั่งกับจองบัตรล่วงหน้าได้นะคะ พี่น้องมีการขายบัตรล่วงหน้าพร้อมเด้เพิ่นตั้งเซลล์ขึ้นมาเข้าแถวซื้อกันเลยที่เดียวเชียวนะคะ พี่น้องถือว่าสุดยอดนะฉะนั้นแล้วเซลล์ตรงนี้อาจจะมีเกิดขึ้นต่อเนื่องในฤดูกาลต่อไปนะคะบอกเลยว่าต้องรอลุ้นระทึกเพิ่นบอกว่าจะเป็นเอิ้นว่าเป็นเซลล์ของสาวน้อยเป็นซุ้มขายของที่ระลึกของสาวน้อยอาจจะมีการนำมาฝากขายของศิลปินโน่นนี่นั่นเอออาจจะเป็นไปได้ศิลปินของไผศิลปินของผู้นั้นผู้นี่ก็สิว่ากันไปแม่นบ่ล่ะพี่น้องเออเนาะอันนี้คือเรื่องราวของอนาคต แต่ที่นี่พอสิปิดฤดูกาลนะคะพี่น้องก็ถือว่าเป็นเรื่องเล่าที่น่าจะ เก็บไว้หรือว่าบางคนบางท่านอาจสิบ่ทันได้รับรู้เก็บไว้ในความทรงจำเออเล็กๆเออถือว่าเป็นจังมือว่านนี้นะคะถือว่าเป็นมือสุดท้ายของการทำการแสดงในการออนทัวร์กทมนะคะก็สิมีการไปไทยเออต้องยกเครดิตให้ลุงอำนาจนะคะพี่น้องหรือพี่ชายคนโตของบอสโจนะคะผู้ที่ยืนเคียงเคียงข้างไปย่างไปนำกันกับน้องมาโดยตลอด เพิ่นได้มีการถ่ายภาพพี่น้องต้องยกเครดิตให้เพิ่น เริ่มต้นตั้งแต่ถ่ายภาพบนสนามโอ้พี่น้องอลังการเป็นสนามที่ปลอดฝนนะคะพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นฤดูฝนแล้วถึงมาเพิ่นมีการพักวง พักวงเพราะว่ามันเป็นฤดูฝนพี่น้องมันสิไปแข่งกับฝนซุมื้อซุมื้อก็บ่หวัดไหวนะคะแล้วถือว่าเมื่อคืนนี้เป็นมื้อแรกที่บ่มีฝนทางกทมนะคะก็ถือว่าเป็นการถ่ายมาให้กันเบิ่งก็แล้วกันนะคะพี่น้องเออเพิ่นก็ก็ได้ไปหยิบยกไม้เบิ่งล่ะโอ้บอกว่าสุดๆนะคะสำหรับเวที สนามนะคะบ่ว่าจะเป็นให้บอกว่าบางคนอาจจะบ่เคยเห็นรูปแบบแบบนี้ ส่วนยับย้ายซ้ายสวยไปทางด้านหลังบัดนี้พี่น้อง เออ หาลังเทือศิลปินบางคนนะคะพี่น้องศิลปินที่เป็นศิลปินลูกทุ่งนะคะยัง เอ่อ เอายกตัวอย่างยังน้องไล่อันนะคะพี่น้องเออได้เว้าถึงในมือที่เพิ่นได้มาสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่เคยเห็น เออว่ามันจะเป็นเหมือนกันก็เป็นหมู่บ้านหมู่บ้านนึงเลยอยู่ข้างหลัง อีหลีพี่น้อง เออหลายผู้หลายคนไปอาจจะบ่เคยได้เข้าไปทางหลังก็ได้ นะเพิ่นก็เปิดโอกาสให้ไปอยู่เด้เออ เพิ่นให้เข้าไปซ่องเบิ่งอยู่นะคะพี่น้องโดยว่าเฮาก็เข้าไปด้วยความมีระเบียบของเฮาเด้อสำหรับ เอฟ ซี เข้าไปก็สิไปเห็นบ่พี่น้องภาพที่เพิ่นลงมาให้เฮาเบิ่ง มันจะเป็นซุ้มไผซุ้มมันซ้ำกันกับบ้านไผบ้านมันเด้พี่น้อง บ้านของศิลปินแต่ละคนแต่ละหลัง เห็นว่า ให้บอกว่าสุดๆเด้ ในเรื่องราวของบ้านของกีฬาน้อยบ้านของบอสโจบ้านของศิลปินดังผู้นั่นผู้นี่จะมีซุ้มส่วนตัวได้พี่น้องเออบอกเลยว่าเป็นสัดส่วนตาฮักตัวนะคะพี่น้องแล้ววันนี้อยู่ทางหลังเวทีนะคะพี่น้องเราก็ต้องเขาให้มีโอกาสได้สัมผัสเด้อพี่น้องนะคะแต่ก็ให้ฮู้ว่ามีอีหยังแน่นี่ล่ะเอามาเว้าสู่กันฟัง ด้านหลังเวทีเพิ่นก็อาจจะมายุ่มมาย่วยแน่เด้ เวลาเพิ่นขึ้นลงเวทีเพราะว่าจะเป็นช่วงเพิ่นเริ่มทำการแสดงแล้วนี่ก็สิวุ่นวายแหน่จักหน่อยฉะนั้นแล้วก็บ่อยากแนะนำให้เข้าไปตอนเพิ่นขึ้นทำการแสดงแล้ว เพราะว่าเพิ่นต้องมาเปลี่ยนเสื้อผ้านู่นนี่นั่นสำหรับเอ่อแดนเซอร์เพิ่นก็เลยนะคะก็สิมีซุ้มคอสตูมพร้อมเห็นบ่ซุ้มขนนอกขนนกพี่น้องเอ้ยบอกว่าอลังการเข้าไปทางด้านหลังก็คาดการณ์ว่าสิเป็นแบบนี้แทบทุกเวทีนั่นล่ะ เออแทบทุกคณะนั่นล่ะ แต่เพื่อนเองก็ตามแต่สาวน้อยเนาะก็ได้นำมาสู่กันเบิ่ง นะคะ ส่วนภาพส่วนหลังจากนั้นค่ำมาจักหน่อยนะคะสำหรับมื้อคืนนี้ก็ถือว่าเป็นการพิเศษ ได้มีซุ้มสาวน้อยพร้อมขายของที่ระลึก และที่สำคัญก็ยกตัวอย่างเช่นจะมีบัตรหนังเสื้อหนังคายอ้อ นะคะพี่น้องคอยติดตามนะคะติดต่อซื้อได้นะคะพี่น้องผ่านทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจก็แล้วกัน ส่วนของอีหลาน้อยก็รัตนาพรแบนนะคะตัวหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณสามเก้าเก้าบวกค่าส่งห้าสิบนะคะประมาณนั้นสั่งจองได้ที่ทางอีหลาน้อยหรือหน้างานก็มีจำหน่ายอยู่ตลอดเวลานะคะสำหรับเสื้ออีหลาน้อยเฮ็ดล็อตใดออกมาก็ขายบ่หวัดบ่บ่พอว่าจะไปประมาณนั้น นี่คือข่าวสารที่มาเว้าสู่กันฟังเพราะว่าต่อไปนี้ก็คือสิเป็นการปิดฤดูกาลก็ต้องรอต่อไปพู้นละพี่น้อง เอออันอ่าฤดูกาลหน้าแต่จังหวะนี้นะคะพี่น้องจังหวะของการที่อยู่ในระหว่างที่หนังจะลงสู่โรงสู่จอวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมนี้พี่น้องและเตรียมซื้อเสื้อเด้อพี่น้องเด้อไอ้เพิ่นเองถ่ายกล้องหน้าก็สิเห็นคำว่าคายอ้อแบบนี้โตตีลังกานะคะพี่น้อง นี่เห็นบ่มึงยอมรับซะ ว่ามึงกับกูผิดคายอ้อนะคะพี่น้องเออประมาณนั้นนะคะโอ้ใส่ดีเด้อพี่น้องจัดหนักจัดเต็มไปเลยผู้ละสองโตสามโตไปเลย นี่ว่าจะใส่มือไปเบิ่งหนังพอนะคะถือว่าเป็นการโฆษณาซอยบอโจ เอาว่าถ้าสมมุติว่าเพิ่นได้พันล้านนี่เฮาได้บุญได้กุศลอีกเด้อพี่น้อง ห้าสิบ ห้าสิบล้าน ห้าสิบล้านคะแนนมันบ่ได้น้อยเด้พี่น้อง เพิ่นสิเอามาทำบุญคิดเบิ่งเอาเฮาก็สิได้บุญได้กุศลนำกันตัวแม่นบ่ล่ะพี่น้องซอยกันเด้อซอยกันดันๆเด้อพี่น้องบ่ว่าจะเป็น FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง FC ของศิลปินที่มีส่วนร่วมในการทำการแสดงบ่ว่าจะเป็นดาราหลัก ดารารับเชิญพี่น้อง เชิญสุผู้สุคนทั่วฟ้าเมืองไทยคิดเบิ่งเอาว่า FC สุผู้สุคนสิต้องเข้ามาสนับสนุนภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนี่แท้แน่นอนนะคะฉะนั้นแล้วจับจองได้ก็คือเสื้อคายอ้อจับจองได้ก็คือบัตรเด้อพี่น้อง จับจองได้หลายช่องทางนะคะพี่น้องบ่ว่าจะเป็นเพิ่นเอามาขายหน้างาน หรือว่าซั่นก็ไปจับจองอยู่ในเพจของอ่าเมเจอร์หรือ เอส เอฟ ก็ได้ราคาเท่ากันหมดทั่วประเทศหนึ่งร้อยเจ็ดสิบคะแนนเด้อพี่น้องเด้อตามนั่นนะคะพี่น้องขอบคุณสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องสนับสนุนทางช่องกด Super Thanks หรือว่าซั่นกะเป็นสมาชิกช่องเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณสู่ผู้สุคนจ้าสวัสดีค่ะ
ค่ะอีหลาก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน เอ บี เจ ในเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่ในเด้อจ้า
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน ค่ะ เอ บี ซี เอ บี จี โอ้ เอ บี จี ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ